รอบบ้านมาใช่ไหม ซึ่งบอกว่าเอาเรียนกวนมากัน กูอีกินยังไง นี่กินทุกวันจนอยากกิน เดี๋ยวเราลองมาให้ชิมลูกเจ้าของสวนทุเรียนชิมเลย ว่าเรียนกวนที่อันเนี้ยหรอยจริงไหม ชิม ดึง เอาไปเลยทุกคนเลย ดึงไป ดึงไปมากๆ ก็เลย ป๊าบ เรียนแท้ไหม เออ
แตะแค่ปลายลิ้นก็พอ
หรอย คิดว่าเรียนแท้ปะ เออ เรียนแท้ บอกเลยวันเนี้ย มันถ้าทำกวนเองนะ 6 ชั่วโมง ซื้อกินง่าย 90 กว่าบาท เอา อร่อยอยู่นะ
อร่อย อร่อย อร่อย
ตะกี้มันหน่อยยังไม่รู้รส ไม่รู้รสเลยมา หยิบไป ไม่หรอยจังวะ
อร่อยนะ
หรอย ผมบอกแล้ว ใครชอบกินเรียนกวนนะ ไปจัดได้เลยเจ้านี้ 90 กว่าบาท ส่งฟรี เก็บปลายทางเลย ไม่บวกเพิ่มเลย หรอย หรอยใช่ปะ เออ บอกแล้วหรอย ซึ่งเรียนแท้ ไม่ต้มแป้ง ไม่ต้มน้ำตาล แฟตเซลอยู่ ใครอยากกินไปจัดเลย 90 กว่าบาท